สบายดีเพื่อนๆทุกคนตลอดฮอดพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหาย มื้อนี้แม่พันพันพามาเลาะตลาดใหญ่สะหวันไซ แต่แม่พันพันบ่ได้พาเลาะรอบตลาดแต่จะพาเลาะเฉพาะหรือว่าซื้อเฉพาะเครื่องที่แม่พันพันต้องการที่จะเอามาเฮ็ดขายเท่านั้น อันนี้แม่นเจ้าประจำซื้อไก่ของแม่พันพันเนาะ แม่พันก็สิมาเลาะซื้อไก่ แต่ถ้าเป็นหมูนั่นแม่พันสิซื้อตลาดสามัคคีไซคือตลาดน้อยตลาดแลง อันนี้แม่พันก็มาเลือกไก่ หลังจากซื้อไก่แล้วแม่พันก็พามาเลาะ อันนี้เป็นตลาดโซนทางในอาตามแม่พันมาเลย ในระหว่างที่เลาะก็มีอาหารหลายสิ่งหลายอย่าง เครื่องขายแม่นหลายที่สุดตลาดสะสวรรค์ไซแม่นหลายที่สุดเลย เพราะว่าคนส่วนหลายแม่นพวกอ่ากลุ่มคนที่ไปซื้อมาเครื่องมาขายมาเฮ็ดขายแม่นไปตลาดสวรรค์ไซ ไปเราไปซื้อส้มผักส้มผักจะอยู่ซอยทางนี้ ส้มผักของแม่พันแม่พันสิซื้อมาใส่เมนูขาหมู และแม่พันจะใส่ให้เฉพาะลูกค้าประจำที่เพิ่นถามเอา ถ้าว่าลูกค้าผู้ใดอยากกินส้มผักแซ่บๆก็อย่าลืมถามเอากับแม่พันเด้อ ต่อไปแม่พันสิพาไปซื้อหมักถั่วเนาะ
นี่ อันนี้ได้ค่ะ
อันนั้นน่ะโลสิมาตัวน่ะ
อันนี้โลสิบห้าเอาโลหนึ่งตัวนี้
ตัวนี้โลซาไฟ
โลเท่าไรเท่าไหร่โลซาว
เจ้าสาม
เอออันอันตัวนี้นะ อันนี้โลเท่าไรนี่ สามสิบห้า
และวิธีเลือกซื้อบรอกโคลีของแม่พันแม่พันก็จะซื้อ หรือว่าเลือกเอาเฉพาะหัวที่มันเบา เพราะว่าเราติดเป็นกิโล อันนี้คือเคล็ดลับในการ เลือกซื้อบรอกโคลี ของแม่พัน และน้ำหนักของบรอกโคลีนั่นอยู่ที่ก้านและเราบ่จำเป็นที่จะใช้ก้านมัน
ข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวเด้อ ปิ้งไก่ปิ้งไก่
หลังจากย่างมาย่างมาเฮาก็มาพ้อหมักนาวเจ้าประจำของเฮาแล้วหมักนาวและก็ขิง ตามด้วยหมักเผ็ด ตามต่อด้วยหมากแตง และแม่พันสิมาซื้อขิง อันนี้เป็นการเลือกขิงของแม่พัน เป็นการแนะนำของแม่ค้าเพิ่นเด้นี่แนะนำมาให้เลือกเอาหัวแบบนี้ เฮาจึงสามารถปอกได้ง่าย
ใส่ถุงบ่
หลังจากนั้นก็เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปซื้ออ่าหัวหัวใหญ่และแครอทก็ตามแม่พันๆมาเลยเด้มาพ้อร้านประจำของแม่พันแล้ว แครอทกับหอมหัวใหญ่ แม่พันนั้นซื้อกับอ้ายน้องเวียดนามเฮา เบิ่งพุ่นนะท่าสูบยาเพิ่นเท่ๆเนาะ หลังจากนั้นแม่พันก็พามาเลาะโซนเขาขายเครื่องกันทางนอก จะเป็นอาหารป่าเป็นอาหารบ้านๆอาหารพื้นบ้าน มีแมงขนุน มีเขียดน้อยเนาะ มีหน่อไม้ แมงจุจี โอ้ แบบว่าอาหารแบบครบรูปแบบเลย ผู้ใดสามารถเลือกอยากกินอันใดแม่นสามารถเลือกซื้อได้เลย มีหน่อไม้ หน่อไม้ก็หลายหลาย มีฮอดตัวแย้ก็มี ปลาโข่ปลาดุก โอ้ หลายแท้หลายว่า หมากม่วงก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ไก่ อันนี้ไก่ลาดเนาะ ไก่ลาดเพิ่นก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวก่ำก็มี ปลา โอ้ย อาหารเป็นมีแต่แนวเป็นแซ่บๆมีเครื่องแกงหน่อไม้ก็มี มีฮอดขายสิ้นขายเสื้อ ข่าก็มี โอ้โห ดอกกระเจียว โอ้โห มีแต่แนวแซ่บๆ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บตาแซ่บ หมากกล้วยก็มี อืม อันนี้ก็ยัง เอากระปูนาก็มีเนาะ กระปูนาก็มีไก่ ไก่ตัวสดๆเป็นๆเลยก็มี ดอกกระเจียวก็หลายๆมาวันนี้ อ่ะ ไก่ มาพ้อไก่อีกแล้ว ไก่ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ หมากไม้หมากตอกครบสุดเลยทางนอก หมากไฟก็มี ฤดูกาลนี้แม่นฤดูกาลหมากไฟ อันนี้แมงจะนูนเนาะ แมงจะนูนก็มี โอ้โห มีแต่แนว เป็นตาแซ่บตาแซ่บทั้งนั้นเลย ป้าหมักหมี่ใหญ่ อ้าหมากหยังอันนี้ อันนี้บ่ฮู้ว่าหมากหยังเนาะ อืม อาหารหลายแท้หลายว่า มีแต่แนวเป็นตาแซ่บๆทั้งนั้นเลย อ่า อันนี้ก็ปลาดุก อันนี้ก็ปลา อันนี้ก็ปลา ปลา ปลาหลาย อันนี้โซนขายปลา มีแต่ปลาดุกปลาข่อ อันนี้ปลาหยังก็บ่ฮู้ อันนี้บ่ฮู้ บ่ฮู้ชื่อปลา แต่ที่เลาะเลาะมาหมดนี้แม่พันพันบ่ฮู้ได้สิซื้อหยังกิน เลยบ่ได้หยังจักอย่างมากินเลย อันเบิ่งอันใดก็มีแต่แนวแซ่บๆเลยบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง เลยบ่ได้หยังจักอย่างมากินเลยมื้อนี้เนาะ มัวแต่เลาะเลาะเลาะจนสวยบ่ได้หยังจักอย่าง เฮาไปเลาะซื้อ อ่า กุ้งปลาหมึกกันดีกว่า จักหน่อยแม่ค้าสิเมือปะ อ่ะ ไปกันเลย อ้าว พอดีย่างมาฮอดหม้องซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกกันพอดี แม่นพันก็เลือกกุ้งก่อน แม่นพันสิเลือกเอากุ้งไซส์ใหญ่ แต่เป็นบางมื้อก็บ่มีให้เลือก แม่นพันก็ต้องจำเป็นที่จะเอาไซส์น้อย เพราะว่าเราบ่มีสิทธิ์เลือก บางเทื่อก็กุ้งปลาหมึกน่ะมันมามาแบบใดเราก็ต้องเลือกเอาแบบนั้น บางมื้อก็มาไซส์น้อย เราก็อ่าเลือกไซส์น้อย บางมื้อมีไซส์ใหญ่ไซส์น้อย แม่นพันก็เลือกเอาไซส์ใหญ่ บางมื้อก็ไซส์ใหญ่สุด แม่นพันก็เลือกเอาแต่ไซส์ใหญ่อย่างเดียวเลย ปลาหมึก อันนี้เคล็ดลับในการเลือกปลาหมึกแม่นพันก็สิเลือกเอาตัวที่มันบ่มีไข่ ตัวท้องมันแปๆมันสิได้หลายกว่ากัน แต่ถ้าว่าเลือกเอาตัวที่มีไข่ มันสิเวลาใส่ขี้ออกแล้วเฮ็ดให้น้ำหนักปลาหมึกของเราหรือว่าปลาหมึกของเรามันสิบ่ได้หลาย แม่พันพันก็สิเลยเลือกเอาตัวที่บ่มีไข่ตัวแปๆแบบนี้เนาะ แต่ถ้าว่าผู้ใดแบบว่ามักไข่หรือว่าซื้อไปเฮ็ดกินเองก็อยากกินไข่มันก็เลือกเอาตัวแม่ไข่ไปก็ได้ แต่อันนี้แม่นพันเลือกมาเฮ็ดขาย ก็เลยเลือกเอาตัวที่มันที่บ่มีไข่ อันนี้คือการคือว่าเคล็ดลับในการซื้อปลาหมึกของแม่นพัน และการเลาะตลาดของแม่นพันมื้อนี้ก็จบอยู่ที่การมาซื้อกุ้งและปลาหมึกและก็กลับบ้าน การที่แม่นพันมาตลาดใหญ่เทื่อใดเทื่อใดแม่นพันก็สังเกตเห็นร้านข้าวเปียกร้านนี้หม้อเพิ่นใหญ่ๆและคนก็หุ่มเพิ่นเอาหุ่มเพิ่นเอา มีมื้อใดมื้อหนึ่งแม่นพันสิมาซิมเบิ่งว่าข้าวเปียกร้านนี้รสชาติประมาณใดแซ่บส่ำใด คนจึงหุ่มเพิ่นเอาเพิ่นเอา และคลิปนี้มื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสบายดี